กะจะ Gssspotted
มีจะเล่นเกมนี้มาสักพักแล้วเพราะว่ามี ผู้ใจดี donate ให้กับผมนะครับโดยคาดหวังว่าผมจะได้เล่นมันและสร้างความบันเทิงให้กับชีวิตรวมถึงเขาอยากจะรู้แนวทางการสร้างโรงพยาบาลของผมนะฮะจริงๆแล้วโรงพยาบาลเนี่ยเป็น thesis ที่เด็กถาปัตย์เนี่ยจะเกลียดที่สุดเลยถ้าใครอยู่เด็กถ้าใครอยู่ถาปัตย์ผมว่าทุกบอร์ดน่าจะคล้ายๆกันอาจารย์หลายๆคนจะไม่จะไม่อยากให้เราสร้างโรงพยาบาลครับหรือว่าทำ thesis ที่เป็นโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลมันมี facility หรือว่ามันมีสิ่งที่ต้องทำที่ต้องโยงกันนะเยอะนะฮะคือเราเวลาเราทำ thesis อ่ะเขาจะพยายามเน้นเจาะเป็นเรื่องๆอย่างเช่นศูนย์วิจัยสัตว์น้ำเราก็จะวิจัยแค่สัตว์น้ำมันอาจจะมี lab มันอาจจะมีเอ่อ laboratory library มีมีมีอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างแต่มันคือจะเจาะอยู่ที่สัตว์น้ำทุกอย่างจะเอื้อเฟื้อไปเพื่อสัตว์น้ำอย่างเดียวแต่โรงพยาบาลเนี่ยมัน concern กับหลายอย่างในที่เดียวกันนะครับมันทำอะไรทำให้มันเป็นสถานที่ที่ถ้าเกิดคนทำ thesis ขึ้นมาแล้วมันมันพลาดเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอะไรที่หยาบมากก็จะโดนดาบยับหมามากฮะเลยไม่ค่อยมีคนกล้าทำเท่าไหร่ซึ่งผมบอกเลยว่าในบรรดาหมู่เด็กถาปัตย์ด้วยกันนะครับผมเป็นผู้ที่มีความหนึ่งในความรู้เรื่องทั้งการรักษาคนมากที่สุดเลยนะฮะผมเป็นพยาบาลตอนช่วงที่ผมอยู่ในกิจกรรมนะครับในช่วงนั้นก็มีคนเข้าโรงพยาบาลเยอะใช้ได้เลยอาจจะเป็นเพราะผมปฐมพยาบาลได้อย่างยอดเยี่ยมเลยมีคนเข้าโรงพยาบาลกันเยอะแยะเลยทีเดียวเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
At Two Point Hospital, over fifty-two percent of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many capable hands.
ว้าว
We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at three.
ผมคิดว่ามันอาจจะต่างกับโรงพยาบาลที่ผมเรียนมานิดนึงในหลักสูตรปีสี่ แต่ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรา ที่นี่คือ Hogspot และนี่คือโรงพยาบาลแรกของคุณกดคลิกสี่เพื่อที่จะเริ่มโอเคถ้า ข้าคุณคุณพร้อมที่จะเริ่มสร้างโรงพยาบาลและรักษาคนของคุณหรือยังว้าวพร้อมสิวะ กดสร้างไง item reception หมุนยังไงวะ กด hold left mouse button ว้าว amazing เราต้องการผู้ช่วยในการที่จะมาดูแลเคาน์เตอร์มาจ้างผู้ช่วยหนึ่งคนกันเถอะผู้ช่วยมารินดาทัสซอสเบอร์นาร์ดวิมเปอร์จันซิงก้ามายองเนส you are high bitch <laughs> ฉันชอบชื่อเขา ก่อนที่เราจะเปิดได้วีนี้เราต้องการ ออฟฟิศของ General Practitioner อ่ะ โอ้โอเค Click on a green tick โอเค ว้าว ทีนี้เราต้องการคุณหมอเมื่อเรามีห้องของหมอแล้ว จ้างคุณหมอมาหนึ่งคนสิ ได้เลย ด็อกเตอร์ทิฟฟานี่ฟังเคิลแคทลองบัตทอมมินนี่คอมฟอร์เทเบิล <laughs> ผมเชื่อเลยว่ามินนี่คอมฟอร์เทเบิลจะทำให้คนของเรามีความสุขและสบายฮะ Hospital Open ว้าว โรงพยาบาลเปิดแล้ว ฮะ โอ้ โรงพยาบาลเปิดแล้ว ไม่เห็นเหมือนที่เรียนมาเลยมาแล้ว คนไข้ คนไข้ของเรา เจอรัลซิลเวอร์ Holy shit มาแล้วคนไข้คนแรกของเรา
Don't forget to tip your nurse.
กำลัง ไปทางนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ คุณไม่เห็นแล้วว่าทางซ้ายไม่มีที่ให้ไปไอ้เหี้ยห้องมีอยู่ห้องเดียวมึงจะชี้ทางซ้ายไปทำไมวะ โอเค เดินมาทางขวา เดี๋ยวคุณหมอ comfortable แล้วฮะ เชิญนั่งเลยค่ะ อืม เราต้องสร้างห้องยาเพื่อดูแลคนป่วยของเรา โอ้โอเค ห้องมันต้องขนาดมาไหนว่า minimum เออเอาไปสักสามคูณสี่สี่คูณสี่ไป เฮ้ยมึงจะไปยืนทับทำไมแล้ว เฮ้ย ไอ้อ้วนมึงเดินออกไป กูบอกมึงเดินออกไป อ๋อ ปะโถเฮ้ย ไปอยู่ในห้องยากูทำไม แล้วเฮ้ย
You're listening to on Two Point Radio.
อ่า เข้าไปแล้ว โรงพยาบาลดูแลตัวเอง <laughs> ไอ้นี่จะให้ผมหายอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่อะ <laughs> แม่งใส่หน้าด้วย ไม่อะมึงกลับบ้านไปมึงตายแน่ไอ้ดอก <laughs> ชิตโรงพยาบาลเฮียเนี่ย ว้าว ห้าพันดอลลาร์โคตรขูดรีดเลยพระเจ้าช่วย โอ้โห คือยาแค่ก้อนเดียวเราสามารถที่จะสร้างไอ้ห้องห้องนี้ได้เกือบจะห้องหนึ่งเลยนะเนี่ย เอาจริงๆ เมื่อเรารักษาดีก็จะได้ชื่อเสียงมากขึ้น ถ้ารักษาแย่ก็ชื่อเสียงตก ยิ่งถ้าสมมติว่ามีคนตาย เออเอาเริ่มสร้างได้เลยเนี่ย อยากมีที่นั่ง ให้กับพวกเขาเหล่านี้ เมื่อเรามีของราคาแพงเราก็ควรจะหาคนมาดูแลมันเช่นเดียวกัน หมายถึงอะไร หมายถึงไอ้โซฟาที่กูเพิ่งแปะไปเหรอ Pandora Master Stroke Pandora Master Stroke เธอสามารถจะอัปเกรด machine ได้ S Crystal Energy Drain ทำงานได้นานขึ้น เวลาจัง สามารถจับผีได้ กูจะจ้างภารโรงที่จับผีได้มาทำไมวะ What the What กูเอา Master Stroke ดีกว่า Drink Machine โอเค โอ้มันควรจะมี Snack Machine ด้วย ได้กินคู่กันเนี่ยมีความสุข น่ารักจุงเบย ต้นไม้ อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> ต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญนะ สีเขียวจะช่วยให้ คนป่วยหายไว
Holistics is apparently going to open another of its nature commune with more sense than money.
ขึ้นนี่ต้นไม้ ต้นไม้ จำไว้เลยฮะ เวลาเราไม่รู้ จะทำอะไรหรือใส่อะไรเข้าไปเนี่ยใส่ต้นไม้ฮะ
For
ต้นไม้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ ผ่อนคลายด้วย <laughs> บางโรงพยาบาลเนี่ยใช้กันดีเลยแหละจริงๆ It's important to keep มันสมควรที่ทำให้คนของเรามีความสุข คนเรามีความสุขปะเราจะรู้ได้ไงคนเรามีความสุขอ่ะ อ่ะโอ้ยหน้าตามโคตรหลอนนะ Happiness แปดสิบสอง <laughs> ว้าว อีซูแม่งโคตรจะมีความสุขเลยวะแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์อีนี่ไม่ต้องบ้าแล้วนะเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว ส่วนมินนี่แม่งไม่มีความสุขเท่าไหร่เลยอะแย่แล้ว มินนี่มีความสุขมินนี่หิว ไอ้เชี่ยเอาต้นไม้ไม่ใช่ซิมไอ้สัตว์วางต้นไม้แล้วคนรู้สึกมีความสุขอะไอ้สัตว์เอ้ยกูหิว staff เหนื่อย แล้วสุดท้ายก็จะไป break staff room จะช่วยให้เขามีโอ้ relax แล้วก็ทำให้กลับไปทำงานได้ โอ้โอเค แน่นอนถือว่าห้องทำงานเอาเล็กๆ ห้อง staff เนี่ยนะ ผมบอกไว้เลยว่ามันต้องใหญ่ นี่เป็นหลัก การทางสถาปัตยกรรมนะฮะ เราต้องมีต้นไม้ด้วย อย่าลืม อย่าลืมต้นไม้ โอเค นี่คือโรงพยาบาลแห่งความสุขฮะ บอกเลย ของกินและเอ่อของว่างทำให้ผู้คนมีความสุข แต่อาจจะทำให้เกิดภาวะขยะได้ ถ้าสมมติว่าไม่มีถังขยะอยู่ใกล้ๆ นอกจากเรื่องนั้นเอ่อมันยังมีเรื่องของการที่ว่าถ้าเราไม่มีห้องน้ำเนี่ยมันจะแย่มากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราควรจะมีห้องน้ำโอเค นี่เป็นอะไรที่โดนด่าบ่อยที่สุดเลยนะ เวลาเรียนถาปัตย์เนี่ย การที่มีห้องน้ำแล้วห้องน้ำไม่สามารถจะตอบโจทย์ผู้คนได้ มันมีสูตรคำนวณอยู่ฮะ สูตรคำนวณพื้นที่ทั้งหมดแล้วเราก็แบบคนเท่านี้เราต้องใช้ห้องน้ำประมาณเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ผิดกฎ เพราะถ้าผิดกฎเนี่ยเขาสามารถโดนฟ้องได้ และมีวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถไม่โดนอาจารย์ด่าได้นะครับ ก็คือการสร้างห้องน้ำให้เกินความต้องการ เพราะอย่างนี้ไงก็ไม่โดนด่าแน่นอน อาจารย์มาว่าไงก็คือไม่มีปัญหา เพราะว่าห้องน้ำเราเกินอยู่แล้ว It's a big ass toilet. <laughs> that's, that's one big ass toilet. ซิงค์แน่นอน ต้นไม้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว ห้องน้ำก็มีต้นไม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มีกำแพงนี่หว่าสร้างกำแพงไม่ได้ฮะ ชิบหายแล้ว <laughs> เออ subtract from room เออ
ห้องน้ำ ยอชรวมกัน
สวย เออมีโรคภัยไข้เจ็บใหม่เกิดขึ้นในเมือง มันอาจจะยากขึ้นในการที่จะตรวจหาโรคให้ได้ เราคงต้องการห้องตรวจใหม่ ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว ที่เริ่มไม่พอละ ต้องสร้าง จี พี Office เพิ่มเพราะว่าคนเยอะขึ้น มันต่อคิวนาน บางทีห้องน้ำอาจจะใหญ่ไปนิดนึงละแต่ไม่ใช่ปัญหา ไม่งั้นโดนอาจารย์ด่า <laughs> ว้าว นี่มันโรงพยาบาลที่มีความสุขจริงๆแฮะ
ห้องน้ำรวมเพิ่มกิจกรรมสันทนาการให้
มีโรคใหม่เกิดขึ้นมา เราต้องการอุปกรณ์ที่ใหม่ขึ้นเพื่อที่จะจัดการโรคเหล่านี้ ขยายขนาดโรงพยาบาลมากขึ้นเพื่อที่จะปลดล็อกห้องดูแลต่อๆไป เราต้องการออฟฟิศ จี พี ใหม่ กูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้แต่มึงก็ยังไม่สนใจไอ้เหี้ยมันจะสร้างห้องน้ำอยู่นั่นแหละ มึงว่าหัวไอ้สัตว์ ไอ้อ้วน สร้างโรงสร้างห้องน้ำอยู่โธ่เอ้ย เดี๋ยวสร้างให้นะ จี พี alright โอเค yeah เฮ้ย เออว่าไม่มีหมอ ชิบหายละ เออ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ออโรราบูบ <laughs> ออร่าบูบ ไปออร่าบูบ เฮ้ยจันห้องน้ำผิดกฎหมายแล้วห้องน้ำผมถูกแล้ว ห้องน้ำผมใหญ่พอที่จะมีคนได้ อาจารย์บอกมันผิดตรงไหน ผมจะสร้างห้องน้ำให้อาจารย์ไม่สามารถจะพูดได้เลยว่าผิดกฎหมายตรงไหนยายจะมาสอนผมเหรอ
นักเรียนเคารพสวัสดีครับอาจารย์นัท
นี่ไงสิ่งที่อาจารย์สอนไปไหมนะผมพูดไม่ผิดเลยตามกฎหมายมันควรจะพื้นที่ใช่ไหมอาจารย์แต่อาจารย์เป็นคนบอกผมเองมีปัญหามากครับสร้างห้องน้ำไม่ใหญ่ไปดิ <laughs> นี่อาจารย์สร้างห้องน้ำไว้ใหญ่ไว้จบแล้วเดี๋ยวผมสร้างห้องน้ำเพิ่มให้เดี๋ยวพอมีคนเยอะคำนวณจากพื้นที่แล้วก็คำแล้วก็ค่อยมาคำนวณเป็นคนถูกไหมอาจารย์ไม่มีปัญหาเนี่ยผมสร้างที่เผื่อไปแล้วเดี๋ยวตรงเนี้ยรอบๆนี้จะมีแต่ห้องส้วมอาจารย์เห็นนะห้องขนาดใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวรอบๆนี้จะเป็นห้องส้วมเต็มหมดเลยคือเข้าไปที่ไหนก็ขี้ได้หมดทุกที่อ่ะอาจารย์ไม่มีปัญหา
ต่อไปคงมีเกมบริหารอาบอบนวดที่คุณอาเธอร์โปรดปราน
เห็นนะ <laughs> ผมเอาสิ่งที่อาจารย์เรียนรู้มามาให้อาจารย์ภูมิใจอยู่แล้วไม่ว่าผมจะไปอยู่ไหนผมสบายมากอาจารย์เนี่ยไว้ใจผมได้ไม่ว่าจะเป็นสะพานหรือโรงพยาบาลผมเอาอยู่ <laughs> ก็เนี่ยพื้นที่ต่อเท่าไหร่นะต้องมีซิงค์หนึ่งห้องน้ำหญิงหนึ่ง
กูไม่เคยบอกเฟ้ย
แล้วก็ต้องมีถ้าเป็นห้องน้ำชายก็ต้องมีห้องน้ำหนึ่งที่ล้างมือหนึ่งแล้วก็ที่เยี่ยวหนึ่งไม่มีปัญหาอาจารย์เดี๋ยวมีที่เยี่ยวสิบ
แตงยูทีเชอร์
ห้องกว้างเท่าไหร่ไม่ใช่ปัญหาที่เยี่ยวสิบยังไงก็เหลือที่เยี่ยว <laughs> กูเคยด่ามึงทำอาคารหรือว่าส้วม <laughs>
ตัดลง ยูทูบ ด้วยนะครับพี่
ก็ผมเคยทำอย่างนี้ครั้งหนึ่งอาจารย์ก็ว่าผมไม่ได้ใช่ป่ะนอกจากว่าว่าอาคารนี่เป็นอาคารหรือว่าเป็นส้วมผมว่าไม่มีปัญหาผมผมทนได้เพราะอย่างน้อยมันก็ผ่านกฎหมายก็เป็นห้องส้วมแม่งทั้งอาคารนั่นแหละจะมีปัญหาอะไร
มุทิโอ กูเคยด่าว่ามึงทำอาคารหรือว่าส้วม
อาจารย์ก็ได้แค่ด่าผมแต่ทางเทคนิคแล้วมันถูกต้อง สองร้อย ไอ คิว ไม่ใช่เพียงแค่ว่าได้ดาวหนึ่งดาวเนี่ยเราจะได้คะแนนตอบแทนด้วยห้องน้ำหญิงที่ล้างมือหนึ่งส้วมหนึ่งนี่ไงเหลือเฟืออาจารย์ เนี่ยอาจารย์จะเอาอะไรอ่ะเหลือเฟือเดี๋ยวผมให้ได้หมดอ่ะคือเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนแถบเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้ออก
ปกติห้องน้ำยอต้องมีโถเยอะกว่าชายมั้ยครับ
แล้วก็เอาที่ล้างมือให้ออกใส่ให้หมดฝั่งนี้เป็นที่ขี้ให้หมดไม่มีปัญหา <laughs> อาจจะมีปัญหาอะไรกับการที่โรงพยาบาลมีที่ขี้ที่ใหญ่กว่าปกติอ่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว Seeking treatment who room required to treat them ward ต้องมีห้องวอร์ดชิบหายแล้วต้องไม่ไม่ให้กูสร้างห้องวอร์ดตอนไหนวันเนี้ย อ้าว fuck เฮ้ยแม่งมีแต่ที่ขี้ <laughs> โรงพยาบาลที่นี่มีแต่ที่ขี้แล้วชิบหายแล้วโอ้โหเยี่ยห้องตรวจหน้าห้องขี้อุบาทสัสๆเลย แต่ช่วยไม่ได้เพื่อสุขภาพการขี้ที่ดีของคนในโรงพยาบาลไปอยู่หน้าห้องขี้ไปเลย นี่ไงส้วมชนกันนี่ปลอดภัยแล้วจานวางท่อชาร์ปข้างหลังนี่ดิเนี่ยสามแยกเนี่ยก็วางไปดิมีที่เหลือก็ก็วางไปดิ <laughs> ทำไมเรื่องมากจังอะ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เอ่อต้นไม้ อยู่ในนั้นได้ extra staff คือบวกหนึ่งแล้วก็พยาบาลอยู่ในห้องนั้นสองคน
ไอ้สัตว์
แต่ห้องมันไม่ใหญ่พอ
เขาให้เอาส้วมหันหลังชนกันไอ้ห่า
อาจารย์
เขาให้เอาส้วมหันหลังชนกัน
ไม่มีปัญหาอย่างนี้มีปัญหาไงครับอาจารย์
อย่างนี้มันเปลืองท่อ
มันไม่เปลืองท่อเปลืองท่อได้อาจารย์เพื่อคนป่วยอาจารย์จะเปลืองท่อไม่ได้เหรอคนป่วยจะตายแล้วอาจารย์มาพูดเรื่องท่อเนี่ยนะ
มึงเป็นนักออกแบบไอ้สัตว์
ของมันต้องใช้จานคือคนเขาวิ่งเข้ามาเต็มที่กันแล้วเนี่ยคือคนเขามาเพื่อที่จะมารักษาผมไม่มีเวลาให้ท่อเขาคือต้องต้องต้องถามคนป่วยเลยว่าอยากได้ท่อหรือว่ามึงอยากตายในโรงพยาบาลเนี่ย
At Cheesy Gubbins, our
นี่
บอกอาจารย์ไป
ส้วมไม่มีหา
scientists take the
ว่า
นี่
finest
ก็แล้วมัน
คือนี่มึง
gubbins
ผิดตรงไหน
มึงทำ
and combine them with our secret generations-old cheese recipe to make those perfectly
เหลือเฟือ ไอ้ห่า
ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
cheesy gubbins.
เออ ตอนนั้นใช้ไงผมมีที่อยู่แล้วฮะเป็นที่ที่อาจารย์นัทชอบเลยแหละห้องน้ำอะ เราสามารถสร้างห้องน้ำในที่หนึ่งตรงนี้ ถ้าพูดถึงแล้วนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันห้องน้ำห้อง fuck อ๋อ shit ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอโรงพยาบาลกูพังหมดไอ้สัตว์ เออวอร์ดเลยไปไม่เอาวอร์ดอีกสักที่อ่ะเอาสองเอาสองห้องไป เฮ้ยเข้าไม่ได้เชี่ยแย่ละ ห้องมันไม่ตอบโจทย์ว่ะตายหาแล้วเราน่าจะขยับตรงนี้ไปอีกสักหน่อยนึงชิบหายแล้วหรือว่าต้องเป็นห้องน้ำจริงวะเนี่ย ประตูเป็นประตูสองนี่หว่าประตูสองแบบไม่ใช่ประตูหนึ่ง
มีโรคดีดอกจันดอกจันเคเฮชไหมห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ซึ่งประตูที่คุณรู้ไหมประตูไหนที่มันมีมีประตูเดียวแต่กี้มันประตูคู่ไงฮะห้องวอร์ด อันนี้ประตูเดียว ใช่ ไม่ได้วะไอ้เหี้ย เชี่ย มันกลายเป็นมันกลายเป็นรูหลืบไปแล้วฟ้าประตูมันชนกันนะ corner ประตูเปิดแล้วมันแบบติดกันไงเออเปิดมาแล้วอันนี้เปิดมามันชนกันนะไม่ได้ชิบหายแล้วเออว่ะสร้างสามสามได้นี่หว่าแต่ถ้าเป็นสามสามก็จะเป็นแต่ห้องน้ำเท่านั้นที่สร้างได้อะ
ดีไซน์แปลว่าอะไร
ไอ้ยัง เออเออโอเคทุกคนใจเย็นโรงพยาบาลเราปลอดภัยดียังไม่มีใครต่อคิวอะไรพิเศษรอก่อน ย้ายไปย้ายอะไรจานจานจานยังบอกเลยผมมีพรสวรรค์ในด้านนี้แต่เห็นผม stream มีความสุขก็เลยให้ย้าย จานยังบอกว่าผมเรียนคณะนี้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ดีเพอร์เพิลหนึ่งร้อยโบนัสสิบอันนี้คือเหตุผลที่ผมยังเรียนไม่จบภาคสองหรอครับ
เฮ้ย เฮ้ยตาย What the ผีหลอกผีหลอกเชี่ยที่นี่ไอ้ไอ้นักจะผีไปไหนวะลูซ่าคัมเบิลที่นี่ก็ เราลากคุกก็ฟัดไปได้จะผี นี่ได้จะผีเออ ตื่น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  what ทำไมมันมันมันรักษาไม่สำเร็จอ่ะรักษาไม่สำเร็จวะ item รักษาไม่สำเร็จสงสัยเป็นเพราะไม่มีนี่แน่เลยต้นไม้ เออรักษาไม่สำเร็จว่ะ ผมว่า
เริ่มขาดทุนแล้ว
เฮ้ยเริ่มขาดทุนแล้วเหรอเชี่ยเชี่ย ต้นไม้ ต้นไม้
If ever you have found yourself at a loss as to the correct usage of the English language, you may
ต้นไม้ ต้นไม้
มึงขยับ
enjoy my
เดี๋ยวไม่ขาดทุนนะ
ห้องได้นะพี่
popular guide to good grammar as well,
จานัทเคยสอนผมมา
but I fear your underdeveloped vocal abilities would make this quite
ว่ามีปัญหาเราใส่ต้นไม้จริงๆ ทุกคนจะมีความสุขเมื่อได้เห็นต้นไม้
เห็นสร้างโรงบาล
impossible.
คือจริงๆเราสร้างแค่อาคาร
แบบนี้ไรยอมตายที่บ้านก็ได
ที่มีแต่ห้องน้ำกับต้นไม้เนี่ย้ ก็ถือว่าโอเคแล้ว
กูสอนตอนไหน
<laughs> เหมือนได้เหมือนได้ยินเสียงจิตสำนึกของอาจารย์นัทเข้ามาเข้ามาด่าในหัวเลยฮะ แปลกๆชิบหายเลยไม่รู้เป็นเสียงจริงๆหรือว่าเป็นเสียงจินตนาการของผมกันแน่ผมว่าเป็นจินตนาการแน่เลยคิดถึงอาจารย์นัทมากเกินไปแน่เลยกู
มิน่าทำไมหลายโรงบาลถึงต้องเรียกพี่ตูน
<laughs> พอมีโรงพยาบาลเงี้ยมันถึงได้เจ๊งพี่ตูนต้องออกมาวิ่งอ่ะเนี่ยนี่เป็นพวกกูเนี่ยพี่ตูนต้องออกมาวิ่งเนี่ยชิบหายละ กูว่าไอ้หมอเนี่ยมึงมัวแต่เล่นกับต้นไม้เนี่ยแหละมึงถึงได้ทำให้คนตายไปสองคนแล้วเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย ว่าไม่ตอบโจทย์แล้วไอ้หมอเฮี้ยนี่ What โอ้โรงพยาบาล ได้รางวัลพามพาม Holy shit หมอแห่งปีไอหมอที่นั่งดมกัญชาอยู่เมื่อกี้นะ <laughs> อ๋อได้มินนี่คอมฟอร์เทเบิลนี่หว่าเป็นคนชนะ อันที่สองคือ พยาบาลแห่งปีซูคอมฟอร์เทเบิลไอพี่น้องคอมฟอร์เทเบิลนี่แม่งแจ๋วเลยว่ะจ้างมาถูกคนจริงๆว้าวใช่เลย Employee of the Year ใครเป็นคนได้วะเนี่ย อ๋อสตาฟมีความสุข ไม่ตาย <laughs> ไม่ต้องหวังได้อันนี้เลยสัตว์ไม่ตายเนี่ย Good ออกมาดูดีฮะ Leaderboard cure rate อัตราการรักษามากกว่าเลดอาคอนนี่ฮะผมเป็นโรงพยาบาลที่รักษาได้ยอดเยี่ยมถึงเอ่อ reputation จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้แย่กว่าม็อบสตาร์อีกสัส <laughs> Yearly profit สองแสนสาม หนึ่งหมื่นสองเหรอ โหเชี่ยเอ้ยนี่คือกูเสียอย่างเดียวเลยนะกูไม่ได้เลยตะเกีย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คนป่วยเองก็ ก็มีตายบ้าง มี <laughs> มีตายบ้างดับบ้างตามสถานะกันไปอะแหละคนเรามันจะไปรอดหมดได้ยังไงอะถูกป่ะ รักษาไปทั้งหมดสามสิบคนรอดยี่สิบแปดก็เยอะแล้ว ตายไปสองเอง ตายตายไปบ้างเหอะโลกนี้คนมันเยอะแล้วมีแต่ธานอสก็มาบุกหรอกถ้าคนรอดเยอะเกินไปอะเราต้องรักษาคนให้ได้ก่อนอยู่ดีโกของเราคือต้องรักษาคนที่เป็นมึงยังจะ <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไม่ไหวแล้ว
คนแรกห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กู กูไม่ได้จบหมอมาเพื่อทำอะไรอย่างนี้ แม่งออกเลยอ่ะมันหนีเลยอ่ะ
Well, I would rather lick an actual toad than drink another glass.
Huh. Fuck this shit. What? <laughs> Oh, okay.